ทีวีตัวนี้เป็นอาการสองอย่างเนาะ Standby Lock ที่ 1 ที่ 2 ภาพมัว นี่แม่นซ็อกเก็ตเสีย ซ็อกเก็ตตัว RGB อยู่ในโฟกัสเนาะ เบื้องหลังของจอภาพ อาการลักษณะนี้สำหรับมือใหม่ สำหรับผู้ที่เก่งแล้วก็ผ่านเนาะ ชั่วโมงหนึ่ง บางเครื่องก็ 30 นาที มันก็แล้วแต่อาการเสียของตัวนี้เนาะ ตัวซ็อกเก็ตเนาะ มันสิมีโฟกัส มีสกรีนอยู่นี่ อยู่นำกันหมด แต่ว่าตัวนี้ตัวเสีย เฮาถ่ายเป็นชุดของมันนี่ ตัวนี้แหละตัวเสีย นี่เนาะ ตัวนี้แม่นซ็อกเก็ต มันสิมีตัวเสียมันอยู่ในนี่ ถือว่ามันสิมีปิ้นมันนี้ มันสิเขียน G1 G2 หรือว่าสกรีน การไขเบื้องต้นเฮาต้องได้กรรไกรหรือว่ามีดแหลมๆ เนาะ เฮามาเมี้ยน งัดตัวนี้ งัดตัวนี้ขึ้น มันมีสปริงอยู่นี่ เฮาอยากพิสูจน์ว่ามันเสียแท้บ่ ค่อยๆ งัดๆ อย่างนี้ ปลดล็อกสปริงมันออกมาแล้วนะ เบิ่งไปนำกันเนาะ สดๆ ว่ามันเสียแท้บ่ นี่อาการเสียของมันเนาะ เกิดฟอสฟอร์หรือว่าเกิดธาตุเกลือเนาะ ขึ้นจากการใช้งานของมันหลายหลายชั่วโมง แม่นก่อนใหม่ แต่ก็บ่ใหม่ปานใดนะ 50 50 ก็สิทดลองให้เบิ่งเนาะ คันได้ก็สิเอาตัวใหม่ คันว่าเจ้าของเขาอยากได้ตัวใหม่ คันว่าส่ำราคาพอฟังเฮาก็เอาตัวนี้เนาะ มันก็บ่แพงบ่ถืกปานใดดอก สิ่งสำคัญเฮาต้องมานับเบิ่งตีนมันนี่แหละ เอิ้นคอใหญ่คอน้อยเนาะ ความหมายแปลว่าคอใหญ่ก็แปลว่าวงตัวนี้มันใหญ่เนาะ วงนี่ เขามักเว้าภาษาบ้านๆ เฮาว่าคอใหญ่คอน้อย ก้นใหญ่เนาะ มันเข้าแล้ว จี้ขาใดขาหนึ่งเมี้ยนก่อนเนาะ อย่ามันแล่นออก สำเร็จ ก็มาเอาสาย ตัวนี้สายสกรีนเนาะ สายนอกนี่เป็นสายสกรีน สายปรับแสงสว่าง ลงเอาเข้าวันนี้ นี่แหละ สิมีหูมัน สายสกรีน ตัวมันเสียนี่เนาะ โฟกัสมันเข้าอยู่นี่ จุดนี้ งัดตัวนี้ออก นะ ครบวงจรแล้วเนาะ ที่ว่าครบวงจรแล้วมาฮอดนี่ก็เฮาก็ต้องไปทดสอบเบิ่ง กวดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ย้านปิ้น แล้วจั่งมาคอยทำความสะอาดทีหลังก็ได้ ไปทดเข้าเบิ่งบัดนี้ พอดีมับเนาะ ดังนั้นเฮาต้องอย่าลืมสายกาวตัวนี้เนาะ ขาดบ่ได้สายกาว ต้องได้ใส่ กวดเบิ่งครบถ้วนเนาะ สายกาวสายหยังเฮาใส่เบิด เอาไปลองกันเบิ่ง บ่าวใต้ หรือว่าบ่าวต๋องสิพาไปทดสอบเบิ่ง สังเกตอยู่นี่เนาะ ถือว่าโอเคเนาะ ตัวหนังสือนี่ ตัวหนังสือนี่โอเคแล้ว ตัวเต็นท์นั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ตัวซ็อกเก็ตน่ะถือว่าโอเค จุดเอาต์พุตนี่เนาะ ไฟเลี้ยงวงจรมันสิมีไฟแล้วแต่ผู้กำหนดผลิตบอร์ดเนาะ ว่าจะให้ออกเท่าใด แต่ว่าปกติค่าเฉลี่ยมาตรฐานแม่น 110 เนาะ ไฟมัน 73 โวลต์ เฮาใส่ดอกอันน่ะ ดอกไฟป้อมมาทดสอบ มันก็ออกส่ำนี้เนาะ มันเป็นคล้ายๆ คือระบบไฟตกไฟสร้าง แต่ว่ามันเป็นระบบสแตนด์บายนะ มันเข้าล็อกสแตนด์บาย มันเป็นโปรเทคเนี่ย ไฟ 27 มันได้ 19 ไฟ 12 มันก็ได้ 7 โวลต์เนาะ ไฟตัวนี้มันก็ได้ 10 โวลต์ สี่เอาต์พุต จุดนี้ข้าพเจ้าเคยแทกตัวนี้ อันนี้นี่ปลดวงจร ปลดไฟออกแล้วเนาะ ตัวนี้ไฟมันออกปกติ 110 ตัวนี้ 27 โวลต์หรือ 30 โวลต์ ตัวนี้ 12 15 ไฟไปเลี้ยงออดิโอเนาะ ตัวนี้ไฟไปเลี้ยง IC 10 เนาะ มันสิไปแบ่งเป็นเรกูเลต 5 โวลต์ 5 โวลต์ 8 โวลต์ แล้วแต่ ก็สิมีเท่านี้เนาะ ขอบอกขอบใจ ฝากติดตามช่อง baotai เนาะ แชนเนล หรือว่าต๋อง ใจหลายๆ ที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าก็จะติดตามไปเรื่อยๆ เนาะ เทื่อละน้อยเทื่อละน้อย ข้าพเจ้าจะตัดต่อลงให้เบิ่ง จากประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ให้